โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับปัญหาที่ผมเจอนะครับในการเป็นผู้นำละแวกบ้านนะครับผมก็นะฮะมันมีหลายอย่างมากนะครับที่ มันเป็นปัญหานะฮะแล้วมันก็พบเจอเนาะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนๆนะครับผมว่าก็ต้องเจอเหมือนกันนะครับปัญหาแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดก็คือปัญหาสมาชิกนะครับในแต่ละคนนะฮะซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าในแต่ละคนเนี่ยอยากจะเข้าละแวกบ้านของผมนะฮะแต่ว่าการเข้ามาละแวกบ้านใดละแวกบ้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เฉพาะละแวกบ้านผมนะการคุณที่คุณเข้าไปละแวกบ้านอื่นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็มีข้อกำหนดนะฮะหรือว่าเป็นแบบเหมือนกฎนั่นแหละตั้งไว้นะครับให้ปฏิบัติตามเนาะนะครับหรือบางบ้านเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับผมอย่างเช่น บ้านผมเนี่ยนะครับละแวกบ้านผมเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าแข่งม้าจริงจังนะครับผมเนาะก็ต้องบอกไว้นะตรงนี้เลยว่าต้องแข่งม้าจริงจังนะครับผมก็ ไม่ได้แข่งม้าชิวๆนะถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะเข้ามาแล้วแข่งม้าชิวๆอะไรแบบนี้นะฮะก็อย่าเข้ามานะครับผมก็ไปหาละแวกบ้านที่เขาชิวๆในการแข่งม้าอยู่แล้วกันนะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องการคนมีเวลานิดนึงนะครับผมอะไรแบบนี้นะฮะคือละแวกบ้านอื่นอาจจะไม่ได้เหมือนละแวกบ้านผมนะฮะก็ละแวกบ้านอื่นอาจจะแบบว่าแล้วแต่เลยนะครับคุณจะทำบินเท่าไหร่ก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะมันก็แล้วแต่นะครับผมก็นี่แหละนะครับปัญหาแรกนะฮะก็เป็น สมาชิกนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ออกไปนะครับผมก็ไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครนะฮะแต่ก็นั่นแหละนะครับคือบางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำบินแข่งม้าเสียอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็แบบออกจากละแวกบ้านแบบกลางคันเลยแบบนี้นะครับแบบแข่งม้ามันใกล้จะจบอยู่แล้วนะฮะแล้วก็คุณก็ทำบินไม่ครบเนี่ยคุณก็กดออกไปเลยอะไรแบบนี้นะมันน่าเกลียดนะคุณผู้ชมนะอย่าไปทำกับละแวกบ้านอื่นนะครับผมบอกเลยนะมันสร้างความรำคาญแล้วก็เสียหายให้กับละแวกบ้านนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเนี่ยคุณลงแข่งม้าสมมติลงแข่งม้า3คนใช่ไหมครับลงแข่งม้า3คนแล้วถ้าเกิดสมมติอีก2คนเนี่ยทำบินแข่งม้าจบแล้วนะครับครบทั้ง9บินแล้วนะฮะแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยทำบินไม่ครบนะฮะยังไม่ได้เริ่มทำสักบินเลยอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็กดออกไปเลยกลางคันนะฮะระหว่างที่แข่งม้ากำลังแข่งอยู่นะครับผมบอกเลยว่าข้อเสียเนี่ยมันมีนะครับก็คือแต้มแข่งม้าเนี่ย นะฮะแต้มแข่งม้าที่คนคนนั้นควรจะทำได้เนี่ยนะครับมันจะหายไปเว้ยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ของรางวัลนะครับมันก็จะไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือแต้มมันไม่ถึงเนาะนะครับแต้มมันไม่ถึงที่จะปลดล็อกรางวัลเนาะอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นปัญหานะครับที่ผมได้พบเจอมานะฮะมันก็เป็นแบบนะปัญหาหนึ่งนั่นแหละนะครับก็พบเจอทั้งแบบคนที่ตั้งใจแข่งม้าจริงๆนะฮะแล้วก็เจอแบบคนที่เหมือนไม่ค่อยอยากแข่งม้าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแบบไม่แล้วก็แบบไม่มีเวลาอะไรเท่าไหร่นะครับไม่มีเวลาในการแข่งม้าอะไรแบบนี้บางคนก็เข้ามาแล้วก็แบบติดเรียนนู่นนี่นั่นนะครับก็คือบ้านผมเนี่ยนะจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะที่สามารถพักการแข่งม้าได้นะครับใน สัปดาห์หนึ่งๆนะครับก็คือสมมติเนี่ยคุณพักการแข่งม้าสัปดาห์นี้ไปแล้วใช่ไหมครับสัปดาห์ต่อไปเนี่ยคุณต้องลงแข่งม้าอะไรแบบนี้นะครับผมคือพักได้แค่1สัปดาห์เท่านั้นนะฮะก็คือถ้าเกิดแบบคนไม่มีเวลาเลยหรือว่าติดเรียนอะไรจริงๆเนี่ยนะฮะอย่าเข้ามาละแวกบ้านผมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะอย่าเข้ามาละแวกบ้านผมนะครับเพราะว่าละแวกบ้านผมต้องการคนที่จริงจังเนาะนะฮะนี่ก็นั่นแหละนะครับก็บอกไว้นะครับผมเนาะนะก็ประมาณนี้แหละนะครับปัญหาที่ผมพบเจอนะครับในสำหรับการเป็นผู้นำละแวกบ้านนะครับมันปวดหัวนะคุณผู้ชมนะครับแบบคนเข้ามาแบบโอ้โหต้องรับสมาชิกต้องนั่นต้องนี่นะครับคือบ้านมันก็มีกฎใช่ไหมครับก็ต้องอ่านกฎของละแวกบ้านนะครับให้ครบนะฮะแล้วก็แบบนะตั้งใจปฏิบัตินะครับแล้วก็แบบทำความเข้าใจมันครบทุกข้อนะครับผมเนาะนะบางบ้านก็มีกฎแบบนั้นแบบนี้แตกต่างกันไปนะครับผมแต่สำหรับละแวกบ้านผมก็มีกฎเฉพาะละแวกบ้านผมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าเนี่ยต้องทำกฎให้ได้นะครับผมทำตามกฎให้ได้นะฮะแล้วคุณก็จะอยู่ร่วมกันกับละแวกบ้านผมได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับอันดับแรกเลยคุณคือต้องมีเวลานะครับถ้าคุณไม่มีเวลาเนี่ยคุณไปสร้างละแวกบ้านอยู่เองเลยนะคุณผู้ชมนะคือแบบไม่ต้องไปเข้าร่วมละแวกบ้านอื่นคือสร้างละแวกบ้านอยู่เองเลยอ่ะคุณผู้ชมสร้างเองเลยอยู่เองนะฮะทำเองนะครับผมทำบินแข่งม้าเองนะครับจะบินจะเสียบินจะอะไรยังไงก็อยู่ที่คุณใช่ไหมครับเพราะคุณอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยคุณทำบินคนเดียวนะครับมันก็นั่นแหละนะครับมันก็เป็นอีก feel นึงนะครับใครไม่อยากแบบว่าแบบมีปัญหากับคนแบบนี้นะครับผมไม่ชอบทำตามกฎแบบอะไรแบบนี้นะฮะสร้างละแวกบ้านอยู่คนเดียวเถอะครับนะฮะแนะนำนะฮะไม่ต้องไปลำบากวุ่นวายกับใครนะไม่ต้องไปเป็นปัญหาของใครนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ ชอบเข้าไปที่ละแวกบ้านอื่นแล้วก็ชอบไปทำแบบตัวแบบขอของนะครับพอได้ของปุ๊บเนี่ยก็กดออกจากละแวกบ้านออกเลยอะไรแบบนี้นะครับนิสัยไม่ดีนะแบบนั้นนะอย่าไปทำนะครับคุณผู้ชมต้องทำให้สังคมเกม HAY DAY เนี่ยมันดีขึ้นนิดนึงนะคุณผู้ชมนะครับมันมีคนหลายรูปแบบเนาะ คนในเกม HAY DAY เนี่ยนะครับมันมีหลายรูปแบบนะครับคุณผู้ชมนะมีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับแล้วก็มีทั้งคนที่เกรียนแล้วก็ไม่เกรียนนะครับมีทั้งคนที่รู้ภาษาแล้วก็ไม่รู้ภาษานะฮะมันมีหลายแบบครับคุณผู้ชมนะแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะประสบพบเจอกับคนแบบไหนมากกว่าเนาะนะฮะก็นั่นแหละนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้เป็นแบบอุทาหรณ์ละกันนะครับผมเนาะเป็นแบบใครที่อยากจะสร้างละแวกบ้านแล้วก็แบบอยากจะมีสมาชิกละแวกบ้านเข้ามาเยอะๆอะไรแบบนี้นะฮะก็ไปโพสต์ตามเฟซตามอะไรแบบนี้นะฮะก็เวลาคัดคนก็คัดดีๆนะฮะคุณผู้ชมนะเวลาคัดคนแบบเข้าละแวกบ้านอะไรแบบนี้ก็คัดดีๆเนาะนะฮะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมมาบ่นให้ฟังเรื่องละแวกบ้านเฉยๆนะครับคุณผู้ชมเนาะนะถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์ในการแบบแข่งม้านะครับแล้วเข้าไปอยู่ในละแวกบ้านแล้วเป็นยังไงนะฮะแล้วมีเรื่องอยากเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้เลยเนาะนะผมอ่านทุกเมนต์นะครับผมนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะก็ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์อะไรต่างๆนานาก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยที่ด้านใต้คลิปนี้นะครับและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคอนเทนต์แบบแนวนี้ก็อาจจะมาบ่อยนิดนึงนะครับเป็นช่วงบ่นอะไรแบบนี้เนาะนะฮะก็อยากให้ทุกคนแบบนะฮะได้ประสบการณ์นะฮะในการเล่นเกม HAY DAY เนาะนะครับผมอยากให้ทุกคนแบบได้ประสบการณ์ในการเล่นนะฮะให้มันมีความสุขให้มันสนุก เยอะกว่านี้เนาะนะครับไม่ต้องไปเครียดมันมากนะครับแล้วก็ช่วยกันสร้างสังคมเกมให้มันดีขึ้นเนาะนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงต้องมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย